เดือนค่ะ มาจากเชียงดาวค่ะ มาทำจมูกค่ะ SemiOpen ค่ะ เพราะว่าถ่ายรูปแล้วไม่มีความมั่นใจค่ะ
มาเพิ่มความชัดให้แบบดูถ่ายรูปมันง่ายขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ดูมานานแล้วค่ะ มาจาก TikTok กันค่ะ เพราะว่าเห็นคนรีวิวเยอะค่ะ
เป็นไงบ้างพอดูรีวิวเยอะๆ เรามาเจอหมอเบสตัวจริง
ดีใจค่ะ แล้วก็มั่นใจขึ้นเยอะค่ะ ความปลอดภัยมาก่อนค่ะ
วันนั้นคุยกับหมอนานไหมครับ
เป็นชั่วโมงกว่าค่ะ ก็มีข้อดีข้อเสียค่ะ
แต่ละเทคนิคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสริมไปแล้วระยะสั้นเป็นยังไงระยะยาวเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
part ออกแบบทรงนี้เป็นยังไงบ้างถึง part ออกแบบทรง
ก็สวยค่ะ ถูกใจค่ะ
ก็คือเราเห็นผลลัพธ์ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาแบบที่ปลอดภัยที่สุดค่ะตื่นเต้นมากค่ะ ครั้งแรกค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยเนาะคุณหมอชวนคุยไหมครับ
ค่ะ ชวนคุยค่ะ
ชวนคุยเนาะได้ไหม
สบายสบายค่ะคุณหมอมือเบาค่ะ
หมอมือเบาเจ็บไหมอะตอนทำนี่ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมความเจ็บมันประมาณ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะเจ็บนิดๆเหมือนเราถอนฟันค่ะ
มดกัดเงี้ยจริงไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นค่ะ
0 ถึง 10นี่ประมาณไหน
หนึ่งค่ะ
ประมาณ1
ค่ะ
ไม่ได้เจ็บเนาะ
ไม่ได้เจ็บค่ะ
ตอนทำหลังหูแล้วเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
หลังหูก็ไม่เจ็บ
ไม่ค่ะ
บอกว่าเหมือนเจาะหูเงี้ยจริงไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
ที่เรียนเห็นทรงหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ สวยค่ะ สวยกันนะคะ สูงกว่านะคะ
สวยกว่าใช่ไหมพอเราเห็นมิติของจริงแล้วมันดูกับเข้ากับหน้าดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ